นั่งสมาธิภาวนาทำใจให้สงบนี่หายากคนไม่มีบุญทำไม่ได้คนกิเลสหนาก็ทำไม่ได้เพราะกิเลสมันยอมมันไม่ยอมให้ใจสงบเมื่อกิเลสมันมีกำลังกล้ามันก็ผักดันจิตใจให้ พุ่งไปคนผู้นั้นก็ไม่สามารถจะนั่งสมาธิได้อันนี้นะป่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยคนผู้มีบุญมากใจคอเยือกเย็นถึงจะมีกิเลสรบกวนก็ไม่รุนแรงสามารถเอาชนะมันได้ น้อมจิตลงสู่ความสงบก็ไม่ยากลำบากเท่าไรคนมีบุญมากอ่ะเพราะเหตุนั้นแหละการทำบุญนี่อย่าพากันเกียกครานคนไม่มีบุญนั่นและเป็นคนเจ้าทุกข์ใจไม่สงบแล้วก็มีแต่ทุกข์เดือดร้อนกระสับกระสาย ไม่เป็นอันยูเดี๋ยวก็หมุนไปทำความชั่วนั่นแหละคนใจฟุ้งซ่านเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นน่ะผู้ใดรู้ว่ากิเลสของตนมันหนาอย่างนี้ก็ต้องใช้กำลังความเพียรให้เข้มแข็งใช้ความอดทนให้มากภาคเพียรพยายามไปไม่ท้อไม่ถอย กิเลสมันก็ต้องอ่อนกำลังลงแน่นอนเพราะว่าเมื่อตนไม่ชอบมันแล้วนะตนไม่ส่งเสริมมันนะ่ะมันจะไปแก่กล้าขึ้นได้อย่างไรอะ่ะการที่กิเลสมันจะแก่กล้าขึ้นได้ก็เพราะว่าไปส่งเสริมมันไปปรุงแต่งมันขึ้นเช่นนี้นะมันจะไม่ให้มันมากอย่างไรเล่า ถ้าหากว่าไม่ปรุงไม่แต่งมันขึ้นแล้วมันจะมากไม่ได้เลยเพราะทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจเมื่อใจหล่อแหละเร็วไหลแล้วก็ไม่เห็นธรรมของจริงเห็นแต่ของปลอมมีแต่มันหลอกจิตให้ พุ่งซ่านเลื่อนลอยไปมาต่างๆอยู่อย่างนั้นแหละก็เลยได้แต่ทำของปลอมนั่นทุกคนนะตั้งแต่เงินปลอมก็ยังไม่ชอบนี่แม้ว่าของอันใดก็เหมือนกันแหละของใช้เก่งจักรเก่งยนท่าเป็นของเทียมแล้วคนมีเงินมากเขาไม่เอาหรอก มีแต่คนมีเงินน้อยเท่านั้นซื้อของเทียมมาใช้ไม่นานมันก็สึกหลอไปอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละบุคคลผู้ที่สะสมตั้งแต่เรื่องไม่จริงไว้ในใจอย่างนี้นะมันก็จะทำใจนั้นให้พุ่งซ่านเลื่อนลอยไปเรื่อยๆไป แม้จะน้อมใจลงสู่ความสงบก็ไม่ทนทานสงบอยู่ได้หน่อยเดียวมันก็ฟุ่งไปแล้วอเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผูใ้ใดรู้ตัวว่าจิตใจของตนเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่าประมาทถ้าท้อถอยแล้วผู้นั้นก็ตกเป็นทาตแห่งกิเลสตัณหาอยู่ร่ำไป ทำความดีให้เจริญง,งอกงามขึ้นในตนไม่ได้เพราะว่านิวรณธรรมนี่นะท่านแปลว่าทำเครื่องกั้นจิตมาให้บรรลุกุศลขุนงามความดีได้อย่าไปเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานิวรณธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมกั้นจิตม่ให้ดำเนิน ก้าไปสู่กุศลอันสูงทง่งตลอดถึงโลกุตระกุศลมุนี่ก็ไม่มีทางแหละมันจะไปถึงได้ถ้าหากว่าผูใ้ใดไม่เพียรพยายามข้าจัดนิวรณธรรมออกจากกิตใจไปอันนี้จึงควรสนใจให้มากทีเดียวะ อันความรักก็ดีความชางังความพยาบาทก็ดีกิเลสโมเนี่ยมันคุ้นกับจิตใจของคนพอแรงคนต้องรู้นะแต่รู้แล้วมันหวงไว้มันไม่ยอมละเนี่ยสำคัญนะอันซึ่งจะไม่รู้ว่าตนมีกิเลสเหล่านี้นะไม่ได้หรอกมีรู้ทุกคนนะ แต่มันไม่ยอมละเสียดายมันมเพราะว่าความรักอย่างนี้นะเวลามันเกิดขึ้นมันมันก็มีรสอร่อยอยู่ในใจพอได้เหมือนกันแหละทำให้ใจรื่นเริงบันเทิงอ,อันความชังนี่มันก็เป็นความขมคืนแต่แล้วบุคคลก็ยังชอบมันทั้งที่มันขมคืนทำใจให้เศร้าหมองทำใจให้ร้อน อยู่พนั้นมันก็ยังชอบมันอยู่เนี่ยแปลกจังนะคนเราเนี่ยเหมือนกับคนชอบอาหารที่สแสลงธาตุนั่นแหละก็รู้อยู่ว่าอาหารนี่มันสแสลงธาตุแต่แล้วก็ยังไปรับไปทานมันนะเพราะอะไรล่ะก็เพราะมันอดกั้นต่อความอยากไม่ได้นั่นเองเลยมันไม่เห็นโทษแห่งความอยาก ก็จึงได้ตกเป็นาธาตุแห่งความอยากความอยากมันก็ทำให้ร่างกายทุดโทรมไปวิบัติไปเพราะอาหารไปสแสดงกับถาตทำให้ถาดปูนปั่นเข้าไปอันนี้ฉั้นใดก็อย่างนั้นแหละความรักความชังมุีมันเป็นอาหารสแสดงของจิตแต่ถึงกระนั้นมนุษย์เราก็ชอบนักชอบนะ ผู้ใดสร้างกิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจแล้วมันก็มีแต่ทำใจให้ปวนปั่นให้เดือดร้อนอยู่อย่างนั้นแหลปะปาณนั้นก็ปล่อยให้มันเผาให้มันร้อนดิ้นรอนอยู่นั่นแหละอซึ่งจะไปกำหนดละมันเตือนใจให้เบื่อให้หน่ายมันไม่แล้วอันนี้คนเรามันถึง ไปไม่รอดนั่นแหละมันดึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้เพราะมันหวงกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่อย่างนั้นนะมันจะมันจะพ้นทุกข์ไปได้อย่างไรอ่ะเพราะว่าทุกข์ทั้งหลายมันเกิดมาจากกิเลสเป็นต้นเหตุเหมือนอย่างต้นไม้นี่แหละมันก็เกิดมาจากดินนั่นนะ,ะมันไม่ใช่เกิดขึ้นที่อากาศ เมื่อบุคคลจะทำลายต้นไม้ต้นนั้นมันก็ต้องขุดลงไปตัดรากฝอยรากแก้วมันออกแล้วมันก็หมดเชื้อไปเลยไมมต้นนั้นนะถ้าต้นไม่มีกำลังจะตัดรากแก้วมันได้ก่อนก็ตัดกิ่งก้านสาขามันลงไปก่อนไม่ให้มันเจริญเติบโตขึ้นไป เมื่อมันแตกกิ่งแตกก้านออกมาก็ตัดลงไปเรื่อยๆไปไม่ตัวนั้นมันก็ไม่เจริญง,งอกงามละมีแต่จะค่อยตายไปทีละน้อยละน้อยไปในที่สุดมันไม่สามารถจะงอกงามเจริญไปได้ล้วมันก็ตายเท่านั้นเองอ่ะไม่ตัวนั้นนะเพราะอาศัยความเพียรของมนุษย์อันนี้ก็เหมือนกันแหละ กิเลสอันหมักดองอยู่ในใจของคนเรานี่หากว่าเมื่อบุคคลไม่ทอถอยความเพียรไม่ละทิ้งความอดทนเพียรเพ่งพินิษอยู่อดกั้นทนทานต่ออำนาจแห่งความรักความชังอดไม่คิดหมายก็ว่าอย่างนั้นแหละอดคิดไปในเรื่องเช่นนั้น เมื่อเราหัดอดทัดทนเข้าไปมันก็อ่อนกำลังลงเองเนี่ยความคิดอันนั้นนะมันก็ไม่แก่กล้าขึ้นไปเป็นอย่างนั้นมันกีเลตตอนนี้มันก็ค่อยอ่อนกำลังไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนอย่างบุคคลตัดก้านร,รานกิ่งของต้นไม้ลงนั่นแหละ แต่ถ้าบุคคลที่มีกำลังมากเพียบพร้อมไปด้วยศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคกำลังพร้อมแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ยากในการลาก,กิเลสนะก็เหมือนอย่างคนที่มีกำลังพร้อมมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำลายต้นไม้ต้นนั้นพร้อมแล้วมันก็ไม่ยากแหละ ขุดเจาะลงไปตัดรากมันไปโดยลำดับจนถึงรากแก้วตัดรากแก้วแล้วไม้ตัวน,นั้นก็โค่นลงอยู่ไม่ได้แต่เมื่อกำลังยังไม่พร้อมก็อ,อย่างว่านะก็ตัดก้านลานกิ่งมันไปก่อนอันนี้เหมือนกันเมื่อตอนยังไม่มีกำลังสามารถที่จะถอนรากของกิเลสนั้นออกได้ก่อนก็พยายามตัด ถอนกิ่งก้านสาขาของมันรือว่าอดคิดอดนึกไปเรื่อยๆไปเมื่อไม่มันคิดมันนึกไปกิเลสเหล่านี้มันก็ไม่งอกงามขึ้นในจิตใจได้มันก็อ่อนกำลังไปเรื่อยๆในที่สุดเมื่อกิเลสเหล่านี้มันสงบลงจิตใจก็รวมลงเป็นหนึ่ง บุคคลนี้ไม่จะไปเจริญพระกรรมฐานอะไรก็ตามแหละแต่ถ้าหาว่ามันเผลอเผอกิเลสมันเกิดขึ้นไม่อดไม่ทนไม่ผากเพียนเพ่งพินิษกํกำหนดละมันแล้วกรรมฐานนั่นก่อไม่สามารถที่จะทำใจให้สงบใจเพราะว่าจิตมันไม่ตั้งมั่นแล้ว กรรมฐานก็ลบเลือนไปไม่ปรากฏในใจเลยการที่กรรมฐานแต่ละอย่างจะปรากฏในใจได้นั้นก็เพราะว่าใจมันนิ่งนะสติควอบคุมจิตให้นิ่งนั่นแหละกรรมฐานจึงปรากฏขึ้นได้เหมือนอย่างบุคคลต้องการจะดู วัตถุสิ่งของอะไรให้มันเห็นชัดๆอย่างนี้นะถ้าไปมัวแต่เลี้ยววกเลี้ยวแวกไปมาอยู่อย่างนั้นนะมันจะไปเห็นวัตถุสิ่งนั้นได้ละเอียดละออยอย่างไรเล่าต่อเมื่อจ้องสายตาเขมเห i ไปไม่วอกแวกไปทางอื่นแล้วอย่างนี้สายตาทั้งหมดมันไปรวมอยู่จุดเดียวนั้น มันก็เห็นวัตถุอันนั้นได้ชัดเจนเลยก็ฉันใดการเพ่งกรรมฐานก็อย่างนั้นแหละเช่นอย่างเราเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะใจก็จดจ่ออยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นนานไปมันก็ เห็นลมหายใจเข้าหายใจออกปรากฏชัดในใจเลยฮนะนั่นแเ,เมื่อใจมันไม่คิดไม่ทสรงสายไปข้างนอกแล้วมันก็อยู่ด้วยลมหายใจเข้าออกนั่นแหละบัดน,นี้หรือว่าเพ่งต้องการอยากจะดูกระดูกซีโครงบอก อย่างนี้นะหรือว่ากระดูกสันหลังหรือเมื่อเพ่งเข้าไปไม่ท่อไม่ถอยมันนิมิตคือว่าเครื่องหมายของกระดูกสันหลังหรือกระดูกสี่โครงนะมันจะปรากฏในใจนั้นเพราะว่าใจมันดิ่งไปสู่โครงกระดูกนั้นโดยส่วนเดียวมันไม่ได้พลิกแผลงไปที่อื่น ในที่สุดโครงล่างของกระดูกก็ปรากฏในใจแในบันีีใจมันก็นึกได้เลยเออคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลยไอ้ที่มันจะคุมกันอยู่ได้นี่ก็อาศัยโครงล่างกระดูกนี่เท่านั้นแหละฮะ เป็นเครื่องทำให้เนื้อหนังมังสาเส้นเอ็นน้อยใหญ่อะไรยึดกันอยู่ได้อุบปมาเหมือนอย่างบ้านเรือนนะมันก็มีโครงหลังคานั่นแหละเป็นเครื่องรองรับเครื่องมุงต่างๆไว้เครื่องมุงก็จึงค่อยแนบเนียนอยู่ได้นั่นถ้าโครงหลังคานันชำรุดแล้วเครื่องมุงก็ชำรุดไปตามกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเมื่อโครงกระดูกนี่อย่างใดอย่างหนึ่งมันหักมันจำรุดลงไปไอวัยวะส่วนอื่นๆมันก็แปรปวนไปตามกันนั่นแหละไม่มีอะไรแน่นอนเลยนี่ก็ลองนึกวาดภาพดูเมื่อมันเพ่งเข้าไปเห็นอย่างนั้นนะ ว่เมื่อตายจิตวิญญาณออกจากร่างนี้แล้วนะเนื้อหนังมังสาเหล่านี้เปื่อยเน่าผุพังไปเส้นเอ็นก็เปื่อยเน่าผุพังไปอย่างกระดูกของโครงล่างของร่างกายนี่มันก็ปติดต่อกันอยู่อย่างนี้ไม่ได้เลยมันก็กระจัดกระจายไปคนละแห่งละหนไปแล้ว มันไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารอยู่ได้เลยนี่ถ้าเราเพ่งเห็นโครงกระดูกให้มันชัดเจนได้อย่างนี้เราก็จะมองเห็นอัตภาพร่างกายนี้ไม่มีแก่นสารอะไรเลยนี่แหละเมื่อกรรมฐานอย่างว่าเนี่ยปรากฏขึ้นแล้วจิตใจนี่มันไม่ไปไหนแล้วบ้านี้มันก็จ้องอยู่แต่ อุกนิมิตนั่นนหะนิมิตติดตาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พากันตั้งอกตั้งใจเพ่งให้มันเห็นอย่าให้ใจมันมืดตื้เมื่อเพ่งเข้าไปภายในมีแต่มืดตือ้อย่างเดียวน่ะนั่งไม่ทนหลับปุ่นน่ะน้อก็จิต ถอนออกมาแล้วฟุ้งซ่านไม่ยอมสงบมันไม่ยอมเข้าไปสงบแลวเพราะมันมืดอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละอย่างที่เราอยู่ในที่บนมืดแต่มันก็อึดอัดก็ต้องการแสงสว่างก็จุดไฟขึ้นเมื่อแสงสว่างบังเกิดขึ้นมันก็ทำลายความมืดนั้นไป อันนี้ชั้นใดจิตนี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละตามปกติเมื่อเราไม่ได้ทำความเพียรภาวนามันก็ถูกโมหะความหลงเน่ะครอบงมจิตไว้ทำให้จิตนั่นมัมวหมองมืดมนอยู่อย่างนั้นแหละแล้วต่อเมื่อมาทำความเพียรเพ่งพินิษเข้าไปภายใน นั่นไม่ท้อไม่ถอยแล้วมันก็เห็นแจ้งในพระกรรมฐานเหล่านั้นอย่างที่ว่ามานั่นแหละแสงสว่างมันก็ปรากฏขึ้นมาจากกิจใจนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ะพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจเมื่อเราไม่ตั้งใจ มันก็ไม่สำเร็จเลยงานทุกอย่างงานทุกอย่างมันสำ,สำเร็จได้ด้วยความตั้งใจหนักเอาเบาสู้ทำยังไงได้ตัวเองหักละกิเลสไม่หมดในชาติหุนหลังนู่น กิเลสนั้นมันก็พาให้ทำกรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างกรรมดีกรรมชั่วมันก็เป็นชนะกกรรมนำให้มาเกิดเป็นขันห้าในขึ้นอีกก็อย่างนี้แหละเมื่อมาอาศัยขันห้าใหม่นี้อีกแล้วก็ยังมาเกียรครานไม่ทำความเพียรละกรริเลสเหล่านี้อย่างนี้ มันก็กิเลสนี่มันก็งอกงามขึ้นในจิตใจเรื่อยมันก็มีอิทธิพลนะ,ะบังคับจิตใจนี้ให้ทำชั่วบ้างทำดีบ้างถ้าหากกิเลสนี่มันหนาขึ้นมากๆแล้วส่วนมากมันก็บรรดาให้ทำชั่วนั่นแหละมากกว่าทำดีบางคนก็เห็นผิดเป็นชอบไป เมื่อมันมืดเขาพอิพอแล้วก็เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีโลกหน้าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพระนิพพานไม่มีนั่นแหละกิเลสีนเมื่อมันหนาแน่นเข้าไปแล้วมันจะบันดาลให้จิตเห็นผิดเป็นชอบจากทํานองครองธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี่แหละ มันก็ทำให้ผู้นั้นเมื่อมีความมิเ็นผิดแล้วมันก็ไม่เพียรลาบ,บาปไม่เพียมไม่เพียรบำเพ็ญบุญกุศลให้เจริญงอกงามขึ้นในตนแล้วมีแต่สะสมกิเลสบาปประรมให้หนาแน่นขึ้นในจิตใจเรื่อยไปเพราะมันมองเห็นว่ากิเลสเหล่นี้มันไม่ได้ทำให้คนเป็นทุกข์แต่อย่างใด แม้บุคคลจะทำบาปท,ทำกรรมอะไรบาปกรรมนั้นมันก็ไม่ตามให้ผลแก่ใครเพราะมันเห็นว่าตายแล้วศูนย์ไปหมดเลยอย่างนี้นะนี่แหละผู้ที่มีความเห็นผิดไปอย่างนี้มันทำลายโลกให้วุ่นวายอยู่เนี่ยขย่าโลกให้วุ่นวายเดือดร้อนหมู่มนุษย์อยู่ไม่เป็นสุข ก็เพราะคนจำพวกที่มีความเห็นผิดดังกล่าวมานี้เองเนี่ย